กระทรวงสาธารณสุขนะคะได้มีการร่วมมือกับภาคีเครือข่ายด้านเอดส์มีการจัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันตรวจเอดส์แห่งชาตินะคะในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ค่ะพร้อมแนะนำประโยชน์หกข้อที่ควรจะต้องตรวจโรคเอดส์นะคะพร้อมกับพบกับคนไทยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วกว่า ห้าแสน รายแล้วก็มากกว่าครึ่งนั้นยังไม่เคยตรวจเลือดเลยค่ะ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้มีการเปิดเผยว่าขณะนี้คนไทยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วมีกว่า ห้าแสน รายด้วยกันค่ะแต่ก็มีผู้ติดเชื้อเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะคะที่ทราบผลเลือดแล้วก็เข้าสู่ระบบการรักษาอย่างถูกต้องในขณะที่ผู้ที่ติดเชื้อกว่าครึ่งนั้นไม่เคยตรวจเลือดค่ะซึ่งก็อาจจะเกิดจากความเสี่ยงนะคะต่อการแพร่เชื้อให้กับคนอื่นมากขึ้น ดังนั้นเนื่องในวันตรวจเอดส์แห่งชาติในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ร่วมกับเครือข่ายด้านเอดส์ได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ประชาชนนั้นเข้าถึงการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ภายใต้แนวคิดประโยชน์หกข้อที่ควรตรวจโรคเอดส์นะคะนั่นก็คือสามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ทันทีหากได้รับการรักษาจะทำให้สุขภาพแข็งแรงทำงานได้ปกติวางแผนป้องกันการติดเชื้อในคู่รักวางแผนป้องกันการติดเชื้อไปสู่ลูกป้องกันตนเองไม่ให้ติดเชื้อได้แล้วก็ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคเอดส์ค่ะ
ประชาชนที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยนะครับที่ยังมีเพศสัมพันธ์อยู่ไม่ว่าจะถี่ห่างแค่ไหนเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าจริงๆแล้วตัวเองมีความเสี่ยงในการติดเชื้ออยู่นะครับ ทำไมผมเรียนอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยในสังคมไทยทุกวันนี้เรามีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่คาดการณ์นะครับว่าน่าจะมีชีวิตอยู่เนี่ยประมาณ ห้าแสน คนแต่ว่ารู้ตัวเองแล้วมารับบริการเนี่ยแค่ สองแสนห้าหมื่น แปลว่าอีก สองแสนห้าหมื่น คนเนี่ยเดินไปเดินมาโดยไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อซึ่งไม่ทราบครับนั่นอาจจะหมายถึงรวมถึงตัวท่านเองด้วยหรือเปล่านะครับถ้าท่านยังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์แล้วก็มีเพศสัมพันธ์อยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นส่วนที่ว่าเราอยากให้ประชาชนเนี่ยรู้สถานะการติดเชื้อของตัวเองเมื่อรู้แล้วนะครับถ้าไม่ติดเชื้อก็จะได้รักษาสถานะว่าไม่ติดเชื้อต่อไป
ทั้งนี้นะคะประชาชนทั่วไปสามารถเข้ารับการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ได้ที่สถานพยาบาลในสังกัดทุกแห่งทั่วประเทศฟรีปีละสองครั้งแล้วก็สามารถทราบผลตรวจได้ในวันเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางเครือข่ายด้านเอดส์แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีการออกหน่วยบริการปรึกษาแล้วก็ตรวจเชื้อ เอช ไอ วี ให้กับประชาชนทั่วไปฟรีตลอดทั้งเดือนด้วยค่ะ